Celebrate success, so now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
โอเคครับผมน้องๆทุกคนสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่นะครับ BIKII over gmane นะครับผมก็วันนี้เราออกมาซื้อของตุนกันนะครับผมเขาเรียกว่าตุนโควิดนะครับก็อยู่บ้านจนเบื่อครับน้องๆก็แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับทาง Free Fire นะครับผมกับอีชิตันนะครับผมเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคอนเทนต์ร่วมกัน collaboration กันนะครับผมการสุ่มรหัสใต้ฝาอิชิตันนะครับผมเราจะแลกเป็นตัวละครคาเพลล่านะครับผมที่ rare item สุดๆวันนี้พี่ก็เลยออกมาตามล่านะครับบอกเลยว่าไปหลายห้างมากนะโคตรของโคตรของโคตรหลายห้างแล้วตอนแรกออกมาเว้ยไม่มีหน้ากากปิดปากเขาก็ไม่ให้เข้าห้างก็เลยต้องไปตามหาหน้ากากด้วยพอเข้าห้างมาเสร็จสภาพที่เห็นก็คือแทเดน มีแค่นี้ครับทั้งห้างนะครับ กะจะซื้อสัก10 แพ็คอะครับน้องๆแต่มันมีแค่นี้นี่คือเหมามาหมดแล้วนะประมาณลังเดียวอะ20 ขวดได้อะพี่ก็โอ้โหโคตรเซ็งอะครับแต่ก็ทำไงได้เนาะมันก็เราก็มีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้ก็ได้เดี๋ยวพี่จะเอากลับบ้านไปสุ่มให้ดูเว้ยว่าไอ้20 กว่าขวดของพี่เนี่ยจะรอดหรือไม่รอดคาเพล่าจะเป็นของพี่หรือเปล่าอีหนูตัวละครต้องบอกว่ามันสวยมากเลยนะพี่ไปเห็นตัวละครมาแล้วคือแบบอยากได้อะต้องได้อะมันต้องได้อะครับ เนี่ยขวดก็จะเป็นแบบนี้ครับ อีชิตันรหัสล่าคาเพลล่าลุ้นซิ่งมอเตอร์ไซค์ เขาแจกมอเตอร์ไซค์ด้วยนะแก พี่อยากได้มอเตอร์ไซค์สุดแล้วแต่ว่า20 ขวดพี่น่าจะไม่ไหวอ่ะ20 ขวดพี่มันน่าจะน้อยเกินไปอ่ะทุกคน ก็เดี๋ยวพี่คาดว่าจะต้องไปหาเพิ่มอ่ะเพราะว่า20 ขวดตรงนี้มันไม่น่าจะพออยู่แล้วว่าสำหรับระดับปรมาจารย์เศรษฐีพันล้านดูไบอย่างพี่นะครับมันก็ต้องซื้อแบบซื้อทางห้างก็พอดีว่าทางห้างมีอยู่20 ขวดถ้ามีเยอะกว่านี้ก็คงเอาเยอะกว่านี้ครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้ไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่บ้านเนี่ยพี่จะได้หรือเปล่าเดี๋ยว ดูกิจกรรมเขาสักหน่อยนะทุกคน อีชิตันรหัสล่าคาเพลล่านะครับผม2ฝาแลกได้1โค้ดนะครับผมก็คือพี่มี20 ขวดก็ได้น่าจะได้10โค้ดนะครับแล้วเขามีรถแจกรถ NMAX ด้วยนะทุกคนดูนี่รถ NMAX ลาย Limited Edition นะครับผมอยากได้มากเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าพี่จะสุ่มได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปจ่ายตังค์ก่อนจุกุ โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่เราไปตระเวนซื้อมานะฮะทั่วจังหวัดขอนแก่นแล้วพี่ได้มาแค่20 ขวดเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรเราจะมาลองเติมให้ดูครับว่า20 ขวดวันนี้พี่จะโชคดีหรือเปล่าจะได้รถ NMAX กับเขาหรือเปล่านะครับถ้าได้นี้พี่โคตรโชคดีเป็นมหาเศรษฐีดูไบเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้นะครับผม2 ขวดต่อ1รหัสนะครับผมในการแลกโค้ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันหน่อยกิจกรรมก็คือ อิชิตันรหัสล่าคาเพลล่าลุ้นซิ่งมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็คือว่าแจกหนักไม่มียั้ง2ต่อเลยนะครับทุกรหัสใต้ฝาได้ลุ้นหมดนะครับผมสามารถก็คือเติมไปทีละรหัสได้เลยนะครับเติม1รหัสมันก็จะเก็บไว้ก่อนพอครบ2รหัสเราก็จะได้โค้ดมานะครับเพื่อที่จะเอาไปลุ้นรับรางวัลนะครับผมก็ทุก2รหัสนะครับลุ้นฟรีคาเพลล่านะครับผมฮีโร่สุด rare นะครับผมน่าจะไม่มีขายนะน้องๆต้องหามาให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลุ้นครั้งที่2ก็คือทุกรหัสที่เติมนะครับลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ Yamaha NMAX นะครับอิชิตันนะครับผม X Free Fire Edition มูลค่ารวมกว่า 87,000 บาทเลยนะครับผมแจกสัปดาห์ละ3คันเลยทีเดียวรวม30คันนะครับมูลค่ากว่า 2,600,000 บาทนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆก็ไปหาซื้อได้แล้วตามเซเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำตามจังหวัดของน้องๆนะครับผมก็มันจะมีรูปแบบนี้นะรูปเป็นตัวคาเพลล่าขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับ นี่ถ้าไม่มีก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับต้องไปหาที่มันมีรุ่นอย่างนี้หรือว่าดูบนเหนือฝานะครับเขียนว่า Free Fire 2020 นะครับ นี่นะโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการหมุนฝาทั้งหมดนะครับแล้วเอาไปสุ่มดูนะน่าจะมีประมาณ10โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมกันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพี่จะไปเติมให้ดูนะครับว่ารหัส Free Fire X Ichitan เนี่ยเขาเติมกันยังไงก่อนอื่นเลยไปที่หน้าประกาศนะครับผมพอเราเข้ามาที่หน้าประกาศเสร็จใช่ไหมครับมันจะอยู่อันที่2เลยครับนี่
Okay.
Ichitan X Free Fire นะครับหรือว่าถ้ามันอยู่ตรงอื่นเราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับก็เขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับเนี่ยแจกหนักไม่มียั้งนะครับอิชิตันรหัสล่าคาเพลล่าลุ้นซิ่งมอเตอร์ไซค์ฟรีไฟร์นะครับผมก็เตรียมเป็นเจ้าของตัวละครใหม่คาเพลล่านะไอดอลแห่งการ heal นะครับเพิ่มเลือดเดือดแบกไหวทั้งแผ่นดินนะครับนี่แค่คอนเซ็ปต์ก็น่าใช้แล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยครับแต่พี่จะบอกเลยว่าพี่เนี่ยอยากได้ มอไซค์มากกว่านะทุกคนนะโคตรอยากได้เลยอะครับถ้าใครเปิดได้นะติดต่อพี่มาพี่ซื้อเลยมันคัน 80,000 นะพี่ซื้อ 10,000 พอนะฮะเราก็ล็อกอินนะเข้า Facebook หรือว่า VK หรือว่า Google ก็ได้นะครับของเรานะครับโอเคครับผมหลังจากใส่รหัสเสร็จเขาจะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2563 นะครับถึงวันที่ 24 มิถุนายนนะครับ 2563 เวลาเที่ยงวันนะครับหรือจนกว่าของรางวัลจะหมดนะครับผมก็นี่ฮะข้อกำหนดและเงื่อนไขทุกคนก็สามารถเข้ามาอ่านได้เลยนะครับใครที่สงสัยตรงไหนนะครับผมเราก็กดยอมรับเงื่อนไขไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้ใส่ที่อยู่อะไรต่างๆนะครับเพื่อที่ถ้าเราได้รางวัลเขาจะได้ส่งมาให้เราถูกต้องนะครับเผื่อเราได้ลดไง ตรงกลางหน้าจอที่เราเห็นนะครับกรอกรหัสใต้ฝานะครับจำนวน10หลักเห็นไหมมันจะมี2ช่องใช่ไหมครับเราก็กรอกทั้ง2ช่องแล้วก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเริ่มเลยวันนี้พี่ว่าพี่จะเติมพี่มี20ขวดก็จะได้ประมาณ10โค้ดแต่พี่ว่าพี่จะเติมสัก5โค้ดก่อนแต่ว่าพี่ว่าจะแจกน้องๆ2โค้ดอีก3โค้ดพี่จะมาเติมเองให้ดูนะครับผมมาโชว์วิธีการเติมแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเติมกันเลยดีกว่านะครับผมรหัสแรกมารหัสแรกมาเลย952 46 99348นะครับ ฝาที่2มันต้องมาแล้วแหละพี่ว่ามันต้องเป็นของพี่แน่ๆเลยดูจากรหัสก็สวยแล้วเนี่ย 8811175420โอ้รหัสก็โหดแล้วอะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะยืนยันแลกรับของรางวัลเลยนะครับปั๊บนี่ได้มาแล้ว1กล่อง สวย โอเคครับผมหลังจากเราเติมรหัสอิชิตันเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็มากดรับที่กล่องจดหมายด้านบนขวาให้รีเกม1รอบก่อนนะครับนี่เราก็จะได้กล่องอิชิตันเข้ามาพี่เติมมาทั้งหมด4กล่องนะครับ
Oh no!
เอามันเป็นการเปิดไปเลยมันเปิดไปแล้วมันเปิดไปแล้วเมื่อกี้นี่มันเปิดไปแล้ว2กล่องทุกคนเหลืออีก2กล่องได้ตาล่าเฉยโอ้โหเกินตกใจเลยเอาแล้วทำไมมันบังคับเปิดอ่ะมันทำไมบังคับพี่เปิดมันบังคับ ยังไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นกล่องมันบินไป ทำไงอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถ้าเราได้แล้วเราก็ เอาเลยแล้วกันเปิดเลยนะ2กล่องพร้อมกันเลยพี่ได้กดไปแล้วเปิดไปแล้ว2กล่อง ตาล่าสังหาร2อันเลยหรือเปล่าวะ2กล่องสุดท้าย ไม่ได้ลุ้นเลยเอามาไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปพูดถึงตัวละครกันดีกว่าป๊าบ โอ้โหได้แผนที่เสบียงใช่ป่ะกับตาล่าสังหารโอ้โห มันไม่มีให้กดรับแล้วแบบไปเปิดตรงอื่นเหรอ โอ้ใจร้ายเกินโอ้โหไม่ทันได้เตรียมตัวเลยอะครับทุกคน
Chegou a hora, solta o som.
สี่รหัสพี่ สี่กล่องพี่ไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันดีกว่า โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าที่ขายชุดตัวละครของคาเพลล่านะครับนี่ดูความสวยซะก่อนมีมงกุฎถือปืนเต้นด้วยดูดิอ้าวมีปีกด้วยครับชุดอย่างสวยแต่ว่าตัวละครนี้จะไม่มีขายนะครับก็คือต้องสุ่มเปิดจากอิชิตันเท่านั้นนะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้ตามเซเว่นใกล้บ้านน้องๆทุกคนเลยนะครับก็ดูความสวยดิ แล้วก็ตัวละครนี้ครับมี skill ที่ดีมากเลยนะครับถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่น่าใช้มากๆจะมีอัตราการเพิ่มเลือดนะครับผมแล้วก็อัตราการลดของเลือดด้วยนะครับผมเป็นเหมือนแบบตัว support ของทีมอ่ะเดี๋ยวไว้พี่ได้ตัวละครมาพี่จะมารีวิวแบบเต็มสูบนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราดูคร่าวๆเท่านี้ไปก่อนสำหรับกิจกรรมอิชิตัน X Free Fire ครับอย่าลืมนะครับผมไปหาซื้อมาเติมมากินมาชิมกันได้นะครับผมบอกเลยว่าขอให้โชคดีครับผมของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นรถ Yamaha NMAX นะครับผมรางวัลรวม2 ล้านกว่าบาทนะครับแค่มอไซค์เฉยๆก็คันละ 80,000 แล้วนะครับทุกคนก็ขอให้โชคดีทุกคนนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูรหัสใต้ฝากันเลยครับว่า เป็นรหัสอะไรขอให้โชคดีครับ